สวัสดีค่ะ ชาวราศีตุล ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel นะคะ ดูดวง by Prinnie นะคะ ราศีตุลนะคะสำหรับท่านที่มีลัคนาอยู่ในราศีตุลนะคะ หรือว่าท่านที่เกิดระหว่างวันที่นะคะ ยี่สิบสอง นะกันยายนนะถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนะคะ หรือว่าท่านที่มีดาวจันทร์สถิตอยู่ในราศีตุลด้วยนะคะ สำหรับชาวราศีตุลนะคะ ข่าวดีมากๆนะคะ ตั้งแต่เดือนกันยานะ สองห้าสองเก้า นะคะ จนถึงตุลาคมนะ สองห้าหกศูนย์ ดาวพฤหัสนะคะ ดาวแห่งความยิ่งใหญ่นะ ดาวแห่งโชคลาภนะคะ ความสำเร็จนะ เข้ามาอยู่ในลัคนาของคุณนะคะ ก็จะอยู่ในลัคนาราศีตุลไป สิบสาม เดือนนะคะ ทำให้ชาวราศีตุลเนี่ยนะ มีโอกาสในเรื่องของความรักที่ดีนะคะ อาจจะได้พบรักนะคะ หรืออาจจะได้แต่งงาน แต่ว่าก่อนหน้านี้นะคะ ก่อนที่ดาวพฤหัสจะเข้ามานะคะ ดาวพฤหัสจะอยู่ในเรือนที่ สิบสอง นะ อาจจะทำให้บางท่านนะคะ อาจจะเลิกลากับคนรักนะคะ หรือว่าพลัดพรากจากกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ ปีที่ดาวพฤหัสเข้ามานะคะ กันยายนนะ ปี สองห้าห้าเก้า นะ ที่เข้ามานะคะ ทำให้คุณได้เริ่มต้นนะ จากการที่คุณได้เรียนรู้อะไรที่ผ่านมาในอดีตนะ ทำให้คุณได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะ ทำให้คุณ ฉลาดที่จะเลือกที่จะรักนะคะ อีกครั้งหนึ่ง นะคะ ทีนี้ ดาวพฤหัสเนี่ยนะคะเขาเรียกว่าเป็นดาวที่ให้คุณ แต่ว่าเขาเป็นดาวที่ให้อิสระนะ เขาจะเป็นเขาเรียก expansion นะ เป็นดาวที่ เอ่อเป็นดาวสัญลักษณ์ของ ของราศีธนูนะ เป็น เป็นเขาเรียกว่าราศีที่รักอิสระนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะให้อิสรภาพนะกับคุณอย่างเต็มที่นะคะ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ที่เข้ามาเนี่ยนะคะ ก็อาจจะต้องเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องให้อิสระซึ่งกันและกันมากๆนะคะ เรายิ่งมีดาวมฤตยูอยู่ในราศีเมษนะคะ เล็งลัคนาของคุณมาเป็นระยะเวลาอันยาวนานนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ บางท่านนะคะ ที่ยังโดนอิทธิพลของดาวมฤตยูอยู่นะคะ ก็ยังจะเจอความรักนะที่เข้ามาเนี่ยนะ เป็นความรักแบบแปลกๆนะคะ คนที่เข้ามาเนี่ยนะ จะเป็นคนในลักษณะที่เขาจะเป็นเหมือนพวก independent นะคะ เป็นตัวของตัวเอง นะคะ หรือว่า จะมีความรักในลักษณะรักๆเลิกๆนะ ไม่มั่นคง นะคะ หรือว่าคนที่เข้ามาเนี่ยเข้ามาแบบไม่คาดฝัน นะ บางครั้งก็เลิกกันแบบไม่ทันตั้งตัวเหมือนกัน นะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยดาวเสาร์นะคะ ทำมุมที่ดีกับดาวยูเรนัส เพราะฉะนั้นท่านที่มีความรักแบบว่า ไม่ได้มีข้อผูกมัดนะ ความรักแบบนี้นะคะ จะ จะรู้สึกว่ามั่นคงขึ้น นะ ความรักที่ต่างคนต่างมีอิสรภาพนะคะ คุณจะรู้สึกถึงความมั่นคงขึ้นในเรื่องของความรักนะ ทีนี้ในช่วงมีนาคมนะคะ ถึงเมษายนนะ สี่ มีนาถึง สิบห้า เมษายนเนี่ยนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ดาวศุกร์ แล้วดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวประจำตัวของคุณด้วย นะคะ ไปเดินถอยหลังในเรือนของคู่ครองนะคะ ก็คือราศีเมษ นะ จะมีเหตุการณ์นะคะ อย่างเช่นคนรักเก่าจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีก เรื่องราวความรักในอดีตนะ จะกลับเข้ามานะคะ ให้คุณได้แก้ไข นะคะ แล้วก็ ระวังนะคะว่าบางครั้งคุณอาจจะไปตกหลุมรักกับคนที่ไม่เหมาะสมกับคุณนะหรือว่าคุณอาจจะถูกเข้าใจผิดในเรื่องของความรักนะ มันเป็นสัญลักษณ์ของเขาเรียกว่ากรรมเก่านะคะจะกลับเข้ามาเรื่องราวที่เขาเรียกว่าเกี่ยวข้องกันกับคู่กรรมในอดีตนะจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณให้กลับมาแก้ไขอีกครั้งหนึ่งนะ ทีนี้ช่วงเวลาที่ดีมากเนี่ยนะคะสำหรับคุณก็คือช่วงวันที่สามกุมภานะคะถึงวันที่สองเมษา อีกครั้งหนึ่งก็วันที่ยี่สิบแปดเมษายนนะคะถึงห้ามิถุนายน นะแต่เป็นช่วงเวลาที่ดีในเรื่องของความรักแต่ก็จะต้องระวังนะคะในช่วงเวลาที่ดาวศุกร์เดินถอยหลังนะประมาณหนึ่งเดือน นะคะห้ามคิดทำอะไรนะคะที่เขาเรียกว่า ตัดสินใจอะไรใหญ่ๆในเรื่องของความรักนะคะหรือว่าในเรื่องของการเงินด้วยนะช่วงเวลา ที่ดาวศุกร์เดินถอยหลังนะคะ อันนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาในเรื่องของความรักนะคะในไตรมาสแรกนะคะสำหรับปีสองห้าหกศูนย์นะคะสำหรับชาวราศีตุลนะคะ เอาละค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ สี่ดาบ Ten of Cups The Ace of Swords สี่เหรียญ เก้าถ้วย The Page of Pentacles เจ็ดถ้วยนะคะโอ้โหถ้วยเยอะมาก สิบเหรียญดาวศุกร์ไม่ใช่แค่เรื่องในเรื่องของเอ่อเขาเรียกว่าความรักอย่างเดียวนะในเรื่องของการเงินด้วยนะคะจะมีโชคลาภในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ The Magician อืม The Knight of Pentacles โอเค อันนี้เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาในเรื่องของความรักนะคะสำหรับท่านที่มีลัคนาอยู่ในราศีตุลนะคะหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ยี่สิบสองนะคะกันยายนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคมนะคะหรือว่าท่านที่มีดาวจันทร์สถิตอยู่ในราศีตุลด้วยนะคะ อันนี้สามใบแรกนะคะเป็นไพ่เอ่อ Oracle นะคะในเรื่องของความรักนะคะ ไพ่ใบแรกเนี่ยคุณได้ไพ่ True Love โอ้โหเป็นไพ่ที่สวยงามมากนะหมายถึงว่ารักแท้นะคะ เขาบอกว่าเป็นความรักความโรแมนติกนะที่คนที่เข้ามานะคะหรือว่าคนที่คุณเจอนะอาจจะเจอตั้งแต่เดือนกันยายนนะคะหรือว่าก่อนหน้านั้นนะเรามีปัญหาทะเลาะกันแล้วก็กลับมาคบกันอีกนะคะหรือว่าจะได้กลับมาเจอกันอีกนะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้เจอรักแท้นะคะ เป็นไพ่ที่ดีมากสวยงามมากไพ่ใบที่สองคุณได้ไพ่ reconciliation หมายถึงการกลับมาของคนรักเก่า นะอาจจะเป็นช่วงเวลานะคะที่ดาวศุกร์นะเดินถอยหลังนะคะจะได้พบกับคนรักเก่าจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณอีกนะคะหรือว่าที่ผ่านมาในอดีตนะก่อนที่ดาวพฤหัสจะเข้ามากุมลัคนาของคุณนะบางท่านอาจจะผิดหวังนะ ในเรื่องของความรักนะคะหรือว่าอาจจะมีปัญหาลักๆเลิกๆนะด้วยด้วยอิทธิพลของดาวมฤตยูบางคนก็เป็นคู่กันจริงๆนะคะแต่ว่า เจออิทธิพลของดวงดาวนะคะก็จะต้องทำให้เกิดเขาเรียกว่าทะเลาะกันเป็นประจำนะรักๆเลิกๆกันอยู่แบบนี้นะคะก็จะกลับมาคืนดีกันอีกนะคะ ไพ่ใบที่สามคุณได้ไพ่ Keep an Open Mind นะไม่ได้แปลว่าให้คุณเจ้าชู้ แต่เขาบอกว่าเปิดใจนะคะเปิดใจให้กว้าง ด้วยอิทธิพลของดาวพฤหัสนะคะเขาเรียกว่าดาวแห่งโชคลาภ expansion นะก็อาจจะทำให้คุณมีคนรักเข้ามาเยอะ มาให้คุณเลือกเยอะ มี option เยอะนะคะเป็นเขาเรียกว่าฤดูกาลในเรื่องของความรักของชาวราศีตุลเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าเปิดใจให้กว้างนะคะ อาจจะมีคนหนึ่งในนี้แหละค่ะนะคะที่คุณคุยด้วยอยู่เนี่ยนะคะเป็นคู่ของคุณ อาจจะเป็น true love คนนี้ก็ได้นะคู่เขาเรียกว่ารักแท้ของคุณนะคะ ไพ่ใบแรกคุณได้ไพ่ The Knight of Pentacles อันนี้เป็นสัญลักษณ์ของคนในเขาเรียกว่าราศีธาตุดินนะอาจจะมีคนในราศีธาตุดินเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะกับชาวราศีตุลเยอะนะก็อย่างเช่นราศีกันนะคะราศีพฤษภนะคะแล้วก็ราศีมังกรนะคะที่เข้ามานะคะหรือว่าถ้าไม่ใช่เป็นคนในลักษณะธาตุดินนะก็จะเป็นเขาเรียกว่าชายหนุ่มที่เขาเรียกว่ามุ่งมั่นไปข้างหน้านะเก่งในเรื่องของการทำมาหากินนะคะเป็นคนนี้เป็นคนที่มีความมั่นคงเขาเรียกว่าเป็นผู้ชายที่ทำงานอะนะเป็นผู้ชายที่เขาเรียกว่า ทำงานมากนะอาจบางครั้งอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้คุณด้วยซ้ำไปนะเพราะว่าเขาอาจจะต้องใช้เวลาอยู่กับการทำงานเยอะนะผู้ชายคนนี้นะคะ ไพ่ตรงกลางอ๋อขอโทษนะเป็นผู้ชายก็ได้ผู้หญิงก็ได้นะคะถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงที่เขาเรียกว่า working woman อะทำงานเก่งนะคะเป็นคนที่ขยันทำมาหากินนะคะเก่งฉลาดนะ ทีนี้ไพ่ตรงกลางเนี่ยคุณได้ไพ่เก้าถ้วย นะเก้าถ้วยหมายถึงว่าไพ่แห่งความหวัง ในเรื่องของความรักนะโดยเฉพาะดาวพฤหัสเข้ามาเนี่ยนะช่วยคุณเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณตั้งเป้าหรือคุณคาดหวังอะไรในเรื่องของความรักส่วนใหญ่จะไม่ค่อยพลาดหรอกค่ะนะจะมีคนเข้ามาให้คุณเลือกมากมายนะอันนี้ไพ่แห่งเขาเรียกว่า อาจจะเป็นเกี่ยวข้องกับรักซ้อนด้วยนะนะคะอาจจะมีความรักมากกว่าหนึ่งนะคะสำหรับชาวราศีตุลนะคะเขาเรียกว่า high season จริงๆนะเป็นฤดูกาลในเรื่องของความรักของคุณคุณได้เจ็ดถ้วยนะคะอันนี้มีคนเข้ามาให้คุณเลือกมี option เข้ามาให้คุณเลือก เลือกให้ดีนะคะแต่ว่าโดยเฉพาะดาวพฤหัสเข้ามาเนี่ยคุณจะมีอิสระนะในอิสระที่คุณจะได้เลือกคนที่ถูกใจคุณจริงๆนะคะคุณได้ไพ่สิบถ้วยเนี่ย crowning คุณลงมาโอ้โหไพ่สวยงามจริงๆนะอันนี้เป็นไพ่สิบถ้วยหมายถึงว่าสมหวังในเรื่องของความรักบอกแล้วนะคะว่าถ้าเกิดดาวพฤหัสกุมลัคนาคนส่วนใหญ่นะก็จะได้แต่งงานนะคะถ้าใครคิดอยากที่จะแต่งงานนะคุณมีโอกาสที่จะได้แต่งงานนะคะภายในสิบสองเดือนนะก็คือตั้งแต่กันยายนปีที่แล้วนะคะจนถึงตุลาคมปีนี้เลยนะโอกาสในเรื่องของเอ่อเขาเรียกว่าจะได้สร้างครอบครัวมีสูงมาก นะคะคุณจะได้เริ่มต้นความรักใหม่ด้วยนะ The Ace of Swords นะถ้าเกิดว่าใครนะคะที่เขาเรียกว่ารอคอยในเรื่องของความรักนะคะอยากจะเริ่มต้นความสำคัญสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งคนที่คุณคบมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วคุณคิดว่าคุณอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์นั้นให้เขาเรียกว่าพัฒนาไปในทิศทางที่เขาเรียกว่า สูงขึ้นนะคบจากคนรู้จักกลายเป็นคนรู้ใจนะเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีแห่งการเขาเรียกว่าการเริ่มต้นนะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ส่วนใหญ่คนที่เข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ยนะจะเป็นอาจจะเป็นคนในลักษณะธาตุดินเนี่ยมีเข้ามาทั้งสองใบเลยนะคะเป็นคนในลักษณะธาตุดินอย่างชัดเจนนะคะหรือว่าจะเป็นคนนี้ The Magician นะคนนี้เป็นคนที่ทำงานเก่งนะเป็นนักวิชาการนะเป็นหมอเป็นเป็นแพทย์เป็นครูนะคะเป็นคนที่เขาเรียกว่ามีอาชีพการงานเป็นคนที่ฉลาดนะครบเลยนะคะคนนี้ นะมีทั้งถ้วยเหรียญคทาดาบนะคะหรือว่าจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าเป็นศิลปินก็ได้นะหรือว่า คือคุณจะรู้นะคะว่าคนคนนี้นะเป็นคนที่ครบ แล้วก็มีความรักให้คุณอย่างเต็มเปี่ยมนะเขาเป็นคนที่จะเข้ามานะคะไพ่เหลืองๆเต็มไปหมดนะเข้ามาในลักษณะเขาเรียกว่าคนรักนะคะเนี่ยนะจะเข้ามามอบรักให้คุณนะคะสำหรับบางท่านนะคะที่พลาดรักหรือว่ามีปัญหานะเสียใจในเรื่องของความรักเขาก็บอกว่าเอาละนะ อันนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะอยากจะพักพักใจนะบางครั้งการที่เขาเรียกว่า high season ในเรื่องของความรักก็ไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องมีความรักใหม่เข้ามาในทันทีแต่หมายหมายถึงว่าคุณอาจจะตัดสินใจนะคะที่จะเขาเรียกว่าปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระ จากความรักหรือว่าพันธนาการที่ไม่ดีโดยเฉพาะดาวมฤตยูเข้ามาเล็งลัคนานะหรือว่าเล็งดาวอาทิตย์ของคุณเนี่ย นะทำให้เรื่องรักๆใคร่ๆบางครั้งเนี่ยมันเอาความแน่นอนไม่ได้บางครั้งก็ สามวันดีสี่วันไข้เดี๋ยวก็ทะเลาะกันบอกเลิกกันมาละสิบรอบเดี๋ยวก็กลับมาคบกันใหม่เขาก็บอกว่าถ้าเหนื่อยนะก็พักใจแป๊บหนึ่งนะคะอย่าไปได้เครียดเพราะว่าถ้าเกิดว่านะในช่วงนี้นะคะดาวมฤตยูเข้ามากุมเนี่ยนะคะ อย่าได้คิดที่จะเขาเรียกว่ากุมเออไม่ใช่ค่ะเล็งลัคนาหรือว่ามาเล็งดาวอาทิตย์นะโดยเฉพาะคุณที่มีองศาไปปลายนะคะเพราะว่าตอนนี้นะ ดาวดาวมฤตยูอยู่ที่ยี่สิบองศาของราศีเมษเพราะฉะนั้นก็คงจะที่ไปปลายของราศีตุลแล้วนะคะ ท่านที่เกิดราศีต้นๆนะคะหรือว่ากลางๆก็จะผ่านเหตุการณ์เขาเรียกว่าเลิกแบบฉับพลันเลิกแบบกระทันหันเลิกแบบไม่ทันตั้งตัวมาแล้ว นะทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณเพิ่งจะผ่านเหตุการณ์นั้นหรือว่าคุณมีเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นในชีวิตของคุณเขาก็บอกว่าพักสักพักหนึ่งดีไหมนะทำใจให้สบายนะคะเพราะว่าคุณจะได้มีความรักที่มั่นคงอีกครั้งหนึ่งนะสี่เหรียญ นะคะแต่ว่าอาจจะเป็นเขาเรียกว่าเออเป็นช่วงเวลานะคะที่มันมันเกิดขึ้นนะโดยอิทธิพลของดวงดาวคนคนนี้เขาอาจจะเป็นคู่ของคุณนะอาจจะเป็นคู่กรรมของของคุณนะคะแล้วก็คุณอาจจะต้องมาบริหารนะเขาเรียกว่ากรรมด้วยกันนะแต่ว่า บอกได้เลยนะคะว่ามันเป็นช่วงเวลานะถ้าไม่ไหวจริงๆนะก็พักก่อนนะคะแล้วก็รอจังหวะเวลาที่ดีสำหรับคนโสดเนี่ยโอ้โหมีคนเข้ามาแน่นอนสมหวังในเรื่องของความรักไม่รู้จะว่ายังไงนะคะคนที่มีคู่นะคะมีโอกาสสูงนะที่จะได้แต่งงานนะคะเป็นการแต่งงานที่จะมีความมั่นคงด้วยนะสี่เหรียญแล้วก็สิบเหรียญอีกโอ้โหเป็นความเขาเรียกว่าเข้ามาแบบว่า ความรักสมหวังนะให้ความมั่นคงให้ความมั่งคั่งนะคะเข้ามาสนับสนุนคุณอย่างเต็มที่นะด้วยอิทธิพลของดาวพฤหัสนะช่วงจังหวะเวลานี้ก็เป็นช่วงจังหวะที่ดีเลยนะคะตอนนี้เลยนะคะ เนี่ยธาตุดินอีกแล้วอ่ะสามใบนะคะนะชาวธาตุดินนะคะราศีกันนะราศีพฤษภนะคะแล้วก็ชาวราศีมังกร นะเข้ามามีอิทธิพลกับชาวราศีตุลอย่างมากนะคะ ในช่วงไตรมาสแรกสี่เดือนแรกนะคะของปีนี้ นะคะแล้วก็พาเพื่อนมาด้วยค่ะชาวราศีธาตุลมเหมือนคุณนะเป็นชาวราศีตุลราศีกุมนะคะแล้วก็ชาวราศีเมถุนนะคะจะเข้ามามีอิทธิพลกับคุณนะ The High Priestess อันนี้เป็นความรักที่เขาเรียกว่า คุณจะต้องเชื่อในสัมผัส instinct ของคุณนะถ้าเกิดคุณมีคนเข้ามาให้คุณเลือกมากกว่าหนึ่ง นะคะถ้าเข้ามามากกว่าหนึ่งเนี่ยนะคุณจะต้องใช้ใจคุณเป็นคนเลือกนะคุณ ไพ่ The High Priestess มานะเขาบอกว่าให้เชื่อในสัมผัสที่หกของคุณเชื่อใน instinct ของคุณนะคะคุณอาจจะมีคนเข้ามาให้คุณเลือกมากกว่าหนึ่ง Keep an open mind เปิดใจให้กว้างนะหนึ่งในคนที่คุณคุยอยู่อาจจะเป็นคนรักของคุณก็ได้นะคะหรือว่าคนรักเก่าอาจจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะรักแท้ของคุณนะ true love นะนะคุณจะได้เจอแน่นอนนะคะ อาศัยช่วงเวลาที่เขาเรียกว่าจังหวะที่ดีมากๆตอนนี้คือดาวพฤหัสเข้ามาส่งผลที่ดีในเรื่องของความรัก นะคะดาวศุกร์ดาวประจำตัวของคุณตอนนี้ก็อยู่ในเรือนที่ห้าก็คือเรือนเรื่องความรักเลยแล้วทำมุมที่ดีกับดาวพฤหัสอีกโอ้โห อะไรจะขนาดนี้นะคะชาวราศีตุลถ้าคนโสดนะก็เตรียมเลยนะคะจะมีคนเข้ามานะคะเดือนสองเดือนนี้นะมกราด้วยนะคะมกรากุมภาเนี่ยนะจะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดีนะคะแล้วก็อีกครั้งหนึ่งมีนาคมนะตอนที่ดาวศุกร์เดินถอยหลัง นะคะในเรือนในเรือนคู่ครองนะแล้วก็ดาวอังคารเข้ามาช่วยอีกโอ้โหนะคะในเรื่องของความรักชาวราศีตุลนะ มีความสุขสนุกสนานนะคะแต่ว่า ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรน่าห่วงนะคะเพราะไพ่เป็นในลักษณะที่ดีมากๆนะเพราะฉะนั้นก็ขอให้ชาวราศีตุลนะคะมีความสุขสมหวังในเรื่องของความรักนะคะแล้วก็ Happy New Year ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ